โรคเกาต์กำเริบ ถ้าคุณแอบดื่มเหล้ากินเนื้อเนื้อจะกำเริบ น้ำสามชนิดที่ผู้ป่วยโรคเกาต์ดื่มไม่ได้ ฟังคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญคนนี้
ฟังคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญคนนี้ โรคเกาต์รักษาให้หายได้ อายุ แปดสิบ ดูไม่แก่เลย โรคเกาต์มานานกว่า ห้า ปี ให้ฉันบอกเคล็ดลับ ราคาเท่ากับอาหารหนึ่ง มื้อ แต่ถ้าไม่เชื่อเพราะราคาถูก ต้องเสียเงินหลายพัน เราก็จะไม่ห้ามคุณ เพราะเงินเป็นของคุณ ทุกคนดู ผลึกโรคเกาต์เริ่มหนักแล้ว จึงเกิดการบวมและผิดรูปอย่างรุนแรง ยังปล่อยปละละเลย กิจกรรมจะถูกจำกัดมากขึ้น คนที่เป็นโรคเกาต์จนต้องเลิกเหล้า ข้อบวมและปวด ยังมีคนใช้วิธีพื้นบ้าน อาการปวดข้อเรื้อรัง บวม และเสียรูป คุณยังลังเลอยู่หรอ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องใช้เงินมาก ผู้ที่เป็นโรคเกาต์ยังไม่ต้องพูดอะไร ฉันจะบอกเคล็ดลับ ถ้าคุณละเลย ฉันก็ไม่ห้ามคุณ หลังจากนั้น คุณที่เป็นโรคเกาต์ไม่ใช่ฉัน ฉันพูดหลายครั้งแล้ว ปวดข้อ บวม และเสียรูป แดงบวมร้อน ปวด เดินโคลงเคลงไม่กล้าแตะพื้น โรคเกาต์ที่ฐานของนิ้วหัวแม่เท้า โรคเกาต์ โรคเกาต์ที่ข้อมือ โรคเกาต์นิ้ว นี่คือสิ่งที่ข้อต่อของคุณกำลังส่งสัญญาณ อย่าผัดวันประกันพรุ่งและเพิกเฉย คุณต้องทาเบาๆในบริเวณที่เป็นเกาต์เท่านั้น เจลเกาต์นี้ การเจาะลึกของโมเลกุลเจล รับมือกับโรคเกาต์ ไม่ว่าจะตื่นมาด้วยโรคเกาต์และปวดเมื่อยกกลางดึก หรือข้อจะบวมและปวด สามารถใช้ได้ ไม่แพง คลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด